สามวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่คิมเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันแบบไหนและอันไหนเนี่ยมันมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับอันไหนมีข้อดียังไงบ้างนะครับ พูดตรงๆเลยนะว่ามันคือการใช้แบบชั่วคราวเต็มที่เลยประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคุณควรที่จะไปแก้ไขถ้าเพื่อนๆสังเกตดูด้านในจริงๆเนี่ยเห็นไหมเวลาถ้าสมมติว่ามันโดนตะปูตำหรืออะไรก็ตามเนี่ยด้านในเนี่ยมันจะเสียหายไปด้วย เพื่อนๆลองมาฟังดูใกล้ๆนะ วิธีเนี้ยเราจะได้ยินเสียงเหล็กอยู่ เสียงเส้นลวดของเบลต์ไงในเมื่อโครงยางมันไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราไปปะซ่อมการใช้งานก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับคิมก็จะมาอธิบายนะครับวิธีการปะซ่อมนะครับสามแบบนะครับที่เพื่อนๆเจอกันประจำนะครับก็คือหนึ่งเลยก็คือการแทงใยไหมนะครับที่ทุกๆบ้านเนี่ยบอกว่าง่ายที่สุดนะครับไปที่ไหนปุ๊บแทงปุ๊บไม่ต้องถอดยางเลยเสร็จเรียบร้อยเลยอย่างที่สองนะครับปะนะครับปะ steam เย็นธรรมดานะครับแล้วก็แบบที่สามนะครับเป็นแบบที่คิมอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคือการปะแบบดอกเห็ดหรือปะแบบ พี อาร์ พี นะครับคิมจะมาแสดงให้เห็นนะครับว่าการปะทั้งสามรูปแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงวันนี้ครับผมอยู่กับช่างนัทนะครับช่างนัทก็จะมาโชว์ฝีมือในการปะให้เพื่อนๆดูกันนะครับทั้งสามรูปแบบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคิมจะมาอธิบายเป็นแต่ละขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับ อันนี้เป็นตัว section ยางเก่าที่เราถ่ายไปนะตอนที่มันผ่ายางตรงนี้มันจะเป็น section ยางนะครับภายในโครงยางถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้มีเข็มขัดรัดหน้ายางอยู่จะเป็นเส้นลวดนะครับทำให้บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่แข็งแรงที่สุดบนหน้ายางเวลาโดนตะปูตำนะครับถ้ามันอยู่ครอบคลุมในบริเวณ belt ตรงนี้สามารถปะได้นะครับไม่มีปัญหาเลยในการใช้งานอะไรเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันยังแข็งแรงอยู่แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆโดนตะปูตำบริเวณนี้เห็นไหมครับบริเวณนี้จะไม่มีเข็มขัดรัดหน้ายางแล้วไม่มีตัวเหล็กแล้วตรงนี้มันจะถึงโครงยางโดยตรงทำให้ความแข็งแรงในการปะซ่อมตัวนี้มันทำได้ไม่ดีครับแล้วก็ปะไม่อยู่ข้อสำคัญเลยก็คือในเมื่อโครงยางมันไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราไปปะซ่อมการใช้งานก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่สามารถปะซ่อมได้ก็คือบริเวณหน้ายางนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงยางตัวนี้มันจะขยับตลอดเวลาครับพอมันขยับตลอดเวลาเนี่ยโอกาสที่แผ่นปะมันจะหลุดเนี่ยมันมีโอกาสมากครับก็เป็นข้อมูลอธิบายอีกทีนึงนะครับว่าทำไม มันควรปะแค่บริเวณตรงหน้ายางไหล่ยางแก้มยางไม่ควรปะครับ ตัวน็อตที่เพื่อนๆเจอนะครับเราใช้รถเก๋งรถกระบะอย่างเงี้ยไซส์ที่มันสามารถปะซ่อมได้จริงๆนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก มิลนะครับก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับถ้า ศูนย์จุดหก มิลนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าสมมุติว่าโอ้โหเจอตะปูตามตัวใหญ่ๆเซนหนึ่งอย่างเงี้ยถามว่าปะได้ไหมปะได้นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือโครงสร้างความแข็งแรงของยางเนี่ยมันก็จะต่ำลงแหละความแข็งแรงจะไม่เท่าเดิมนะครับผม ช่างนัดก็เจาะตะปูมาเรียบร้อยแล้วนะครับดอกสามรูปแบบถ้าเพื่อนๆสังเกตดูด้านในจริงๆเนี่ยเห็นไหม เวลาถ้าสมมติว่ามันโดนตะปูตำหรืออะไรก็ตามเนี่ยด้านในเนี่ยมันจะเสียหายไปด้วยขาดไปด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าโหมันปักปุ๊บเสียบปุ๊บแล้วโอ้โหด้านในมันไม่เสียหายด้านในมันก็เสียหายเหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องปกติเวลาโดนตะปูตำนะครับ เรามาทำอย่างแรกกันก่อนดีกว่าครับก็คือการแทงใยไหมตัวหนอนหรือใยไหมนะครับที่ทุกคนเห็นกันประจำนะครับหรือว่าตามโมเดิร์นเทรดที่บอกว่าปะฟรีปะฟรีนะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับพูดตรงๆเลยนะว่ามันคือการใช้แบบชั่วคราวเต็มที่เลยประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคุณควรที่จะไปแก้ไขสังเกตแล้วว่าข้างในอ่ะมันเสียหายแล้วคุณแค่เอาไอ้ตัวเนี้ยไปยัดเนี่ยโอกาสที่มันรั่วซึมกลับมาอีกทีนึงเนี่ยเยอะมากอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวใยไหมตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไม่สนิทกับรูตลอดเวลาเมื่อใช้ไปนานๆนะครับมีการขยับตัวตลอดเวลา มันถูกตะปูตำแล้วใช่ไหมอย่างแรกที่เราควรทำเราคือควรใช้ชอล์กเพื่อขีดค่าเพราะว่าเวลาเราถอดน็อตออกมารูมันอาจจะเล็กเวลาถอดน็อตออกมาแล้วเราจะมองไม่เห็นแผลที่ชัดเจนจริงๆสมมติว่าอันนี้ตัวเล็กสุดเนาะแทงใยไหมจริงๆอ่ะผมแนะนำว่ามันไม่ควรที่จะเป็นรูใหญ่ๆนะเวลาโดนตะปูตำมันไม่ควรเกินหกมิลนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการเปิดรูครับแทงเข้าไปเลยครับเพื่อให้ใยไหมมันจะเข้าได้ง่ายๆนะครับผม แต่ตัวนี้ก็เป็นการคว้านรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ
ก็จะ
ใยไหมออกมาแล้วนะครับ
จับตรงปลาย
ทากาว ทากาวเนี่ยควรทาให้ชโลมทั้งหมด ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือกาวมันเป็นส่วนสำคัญมากๆนะถ้าสมมุติว่าคุณไปเจอร้านที่มันกาวแบบหมดอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสไม่อยู่เหมือนกันเนาะ ประมาณประมาณนี้นะครับ พออย่างนี้เสร็จแล้วยังไงต่อนัดใยไหมเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดู ใยไหมเข้าไปข้างในแล้ว แต่เพื่อนๆดูสภาพข้างในดิ โอ้โห รูนี่คือแบบปริเบอเริ่มใหญ่ขึ้นเกือบเยอะมากนะ เวลาเราแทงใยไหมเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ลมมันซึมได้นะครับ ในระยะยาวๆนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันจะหลุดออกมานะ มันไม่หลุดออกมานะครับ เห็นไหมนี่ อันนี้ก็คือเป็นการปะแทงใยไหม แต่เพื่อนๆลองดูดิ เนี่ยถามว่ามันอยู่ไหม มันอยู่นะ แต่โอกาสระยะยาวอ่ะ หน้ายางยังไงก็มีการขยับตัวตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวไอตัวใยไหมตัวเนี้ยมันขยับแล้วก็หลุดไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแทงใยไหมนะครับ เป็นการปะแบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับที่ผมบอกไปนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาให้นัดสาธิตนะครับ วิธีการปะเฉพาะแผ่นปะด้านในนะครับ step แรกอย่างแรกเลย วิธีการทำด้วยแผ่นปะเนี่ยเราต้องมาวงก่อน แล้วก็กาขีดเครื่องหมาย เพื่อจะได้รู้ว่าจุดศูนย์กลางที่โดนตะปูตำด้านในเป็นยังไงนะครับ ต้องถอดยางออกมานะครับ วิธีนี้นะครับถอดตัวน็อตออกนะครับ ด้านนอกเรากาไว้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ด้านในเรามองไม่เห็นนะครับ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเจอตะปูตำอยู่ที่บ้านน่ะไม่แนะนำนะครับให้เพื่อนๆดึงน็อตออกมาเองนะครับ เพราะมันอาจจะรูใหญ่ขึ้นมันรั่วเก็บลมไม่อยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ไปปะที่ร้านไปหรือว่าไปถอดตัวน็อตที่ร้านนะครับ เพื่อนๆลองมาฟังดูใกล้ๆนะ วิธีเนี้ยเราจะได้ยินเสียงเหล็กอยู่ เสียงเส้นลวดของเบลต์ไง มันเป็นรูไง ใช่ไหม พอมันเป็นรูอย่างเงี้ย น้ำเข้าไปในรูตรงนี้ครับ มันจะมีรูนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกด้านในตรงนี้มันเป็นลวด แล้วมีรูเข้าน้ำและความชื้นจะเข้าไปในโครงยางของคุณนะครับ พอมันเข้าไปเนี้ยมันก็ทำให้โครงยางมันเกิดสนิมครับผม มันเป็นข้อเสียเลยนะครับ ถ้ากรณีที่คุณใช้แผ่นปะเฉพาะด้านในเก็บลมอยู่ แต่ว่าโครงยางของคุณเนี่ยจะเสียไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้เนี่ยผมแค่โชว์ให้ดูนะครับ แต่เป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับวิธีการปะเฉพาะแผ่นด้านในนะครับ เคสแบบฉุกเฉินชั่วคราวได้แหละ มันยังไงมันต้องได้ถ้าเพื่อให้เก็บลมอยู่แล้วคุณค่อยไปแก้งานอีกทีนึง ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยในท้องยางมันจะไม่เรียบ ถ้าเราไม่ได้เจียเนี่ยเราแผ่นปะไปเนี่ยมันจะไม่ได้แนบสนิทกับตัวท้องยาง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่แผ่นปะจะหลุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นปะหรือดอกเห็ดนะครับ ก็ต้องเจียเหมือนกันนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ชั้นท้องยางจริงๆตรงนี้มันจะมีชั้นบิวทิลนะครับ คือชั้นที่กักเก็บลมนะครับทำให้ประสิทธิภาพของกาวเวลาปะแผ่นปะลงไปเนี่ยไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็อาจจะทำให้ไม่อยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอาชั้นบิวทิลออกส่วนนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้กาวเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กรณีเนี้ยเวลาเจียครับ จริงๆแล้วก็คือต้องเจียให้มันพอดีกับแผ่นปะ ถ้ามันใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะครับ หลังจากเจียเสร็จเราก็เริ่มลงกาว ไม่ต้องฉ่ำมากนะครับ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเราต้องปล่อยให้มันหมาดๆนิดนึงนะครับอารมณ์เหมือนกาวยาง ไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแปะปั๊บ ขั้นต่อไปเนี่ยคือการที่รีดครับ การรีดเนี่ยมันต้องรีดจากส่วนตรงกลางออกด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ เพื่อที่จะไล่อากาศออกจะได้แนบสนิทเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบที่สองนะครับที่คิมอยากจะมาอธิบายเพื่อนๆนะครับ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแผ่นปะเนี่ยมันแนบสนิทกับพื้นท้องยางก็จริง สามารถกักเก็บลมอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเห็นไหมครับรูด้านนอกยังมีอยู่ แปลว่าน้ำความชื้น มันจะเข้าไปในท้องยางครับ แล้วมันก็เข้าไปตรงเส้นลวดตรงนี้แหละครับ พอมันเข้าไปตรงเส้นลวดตรงนี้เกิดสนิมขึ้น มันจะเป็นเหมือนกับไฟลามทุ่งนะครับ ตอนแรกสนิมอาจจะเกิดแค่ตรงนี้นะ แต่ว่าพอความชื้นเข้าไปนานๆเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยมันจะลามลามลามไปเส้นทั้งเส้นเลยครับ ตามแบบท้องถนนที่แบบยางระเบิดทั้งเส้นอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบบเส้นฝอยๆฝอยๆแล้วก็เป็นสนิม อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับ ที่เวลามีความชื้นเข้าไปในโครงยางนะครับผม ถ้ามันเกิดสนิมเนี่ยมันจะแยกตัวออกจากกัน ลมที่เราดันจากในท้องยางไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวนี้พอมันเกิดช่องว่าง มันจะก็จะบวมครับ บวม บวม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสาเหตุนะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะเจอกันว่า เอ๊ะทำไมยางเราบวมได้นะครับ วิธีสุดท้ายที่คิมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับ ก็คือเป็นวิธีแบบดอกเห็ดนะครับ หรือว่า พี อาร์ พี นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนมีแผ่นปะด้านใน เหมือนแบบเมื่อกี้เลย แต่ว่ามีตัวเดือยออกมา มันมีรูอยู่ ไอตัวเดือยตัวนี้มันจะเข้าไปปิดในรูนี้ครับ ความชื้น น้ำ มันไม่สามารถเข้าไปในโครงยางได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้ด้านในก็สนิทที่สุด ความชื้นก็ไม่เข้าไปในโครงยางครับเพราะฉะนั้นน่ะวิธี พี อาร์ พี หรือดอกเห็ดเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วทำให้ยางของคุณเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างแรกเราก็วงให้เท่ากับฐานของดอกเห็ดเนาะประมาณเอาเพราะว่าตอนนี้มันยังมีเดือยอยู่อ่ะสมมติวงปุ๊บอ่ะกา โอเคนี่ไซส์แบบอย่างเงี้ย ยังปะได้นะครับเพราะว่าลองเทียบดูเห็นไหม เดือยของดอกเห็ดเนี่ยมันยังเท่ากันอยู่อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องทะลวงก่อนนะครับให้รูมันเกิดขึ้นพอน็อตมันตัวใหญ่อย่างเงี้ยทะลวงก็จะง่ายหน่อยเนาะเวลาทะลวงไปจะได้ยินเสียงลวด ถามว่าแทงดอกเห็ดได้เลยไหมได้นะครับแต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้ก็คือมันมีเสียงเส้นลวดอยู่วิธีการก็คือเราต้องใช้ดอกสว่านคาบ่ายเนี่ยตัดเส้นลวดให้มันเรียบเพื่อให้เวลาตรงนี้มันเข้าไปอ่ะมันก็จะได้แนบสนิทกับตัวรูของมันด้วยนะครับที่รั่วอยู่ ถ้าเพื่อนสังเกตดูมันจะ เป็นรูที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วคราวนี้แล้วก็ไม่มีเส้นลวดหลุดออกมาแล้วเป็นการเก็บงานที่ถูกต้องและดีที่สุดเรียบร้อยที่สุดนะครับตรงนี้ต่อไปก็คือทะลวงจะไม่มีเสียงลวดแล้ว เห็นไหมครับ เข้าออกง่ายแล้ว พื้นท้องยางในท้องยางเรียบเนียนแล้วนะครับต่อไปคือ การ ทากาวนะครับผม บาดด้านในเหมือนเดิมเนาะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกอันนึงนะครับเวลาเราแกะพลาสติกออกมาตรงนี้ มันไม่ควรที่จะโดนฝุ่นเนาะถูกป่ะถ้ายิ่งโดนฝุ่นเนี่ยมันมีโอกาสที่กาวอ่ะมันจะทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่แนบสนิทกับพื้นท้องยางนะครับขั้นตอนการถอดเนี่ยก็จะเริ่มแบบจับจากปลายตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆแกะเปลือกออกแล้วก็ทากาวซ้ำแล้วก็ยัดเข้าไปในรูนะครับผม อันนี้แบบแผ่นปะด้านในอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับจะมีรู น้ำเข้าไปได้แต่นี่วิธีการปะแบบดอกเห็ดเห็นไหมครับตัวยางเนี้ยมันจะมาอุดรูตัวนี้ จะทำให้น้ำและความชื้นนี้ไม่เข้าไปในโครงยางนะครับแต่แบบนี้ดูดิ โอ้โหแทงใยใหม่คือแบบด่วนๆนะดูสภาพด้านในดิเพื่อนๆ สามวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่คิมเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันแบบไหนและอันไหนเนี่ยมันมีข้อเสียยังไงบ้างนะครับอันไหนมีข้อดียังไงบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆในตลาดบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีการปะแบบปะร้อนอีกเนาะก็คือเหมือนแผ่นปะตรงนี้แหละแล้วก็เอามานาบถามว่าดีไหมมันดีในเรื่องของการกักเก็บลมนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีเพราะว่าการใช้ความร้อนมากเกินไปนี่ก็อาจจะทำให้เนื้อยางตรงนี้เสียได้นะครับหรือว่าโครงยางตรงนี้เสียหายได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเจอมานะก็คือเขาจะปะเฉพาะด้านในเนี่ยแหละแล้วเขาก็อัดความร้อนลงไปอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นเหมือนเนื้อเดียวกับตัวยางแล้วแต่ว่าผลลัพธ์อ่ะคือโครงยางของคุณก็ยังจะบวมอยู่เพราะว่าด้านนอกอ่ะเขาไม่ได้ปะไงก็เป็นสามวิธีนะครับที่คิมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับการปะซ่อมวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับช่างนัทนะครับที่วันนี้ก็มาโชว์ให้ดูนะครับสำหรับการปะซ่อมทั้งสามแบบสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาซื้อยางอยู่หรือว่าจะต้องเปลี่ยนยางและในช่วงหน้าฝนนี้นะครับถ้าไม่รู้จะปรึกษาใครหรือซื้อที่ไหนนะครับเข้ามาที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ของเราได้นะครับผมสามารถมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์กับทางแอดมินของทาง Tiresbid ได้นะครับทางเรายินดีให้ความรู้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับแล้วก็ยางในช่วงหน้าฝนนี้ต้องบอกเลยว่าราคาพิเศษทุกแบรนด์นะครับยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับให้ได้ไปถึง หนึ่งแสน ซับสักทีนะครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ